สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องย่ออุบัติร้ายอุบัติรัก EP ที่ 11 12 และ 13 กันนะคะ ก่อนจะไปรับฟังฝากกดติดตามช่องเล่าเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ในที่สุดจิตสกาวก็รับรักทิศผาติ และสารภาพความรู้สึกออกมา ทิศผาติจะพาจิตสกาวไปเปิดตัวกับครอบครัวในงานชมรมขับขี่ปลอดภัย ในขณะที่การรุจิที่นั่งบนรถเข็น เปิดงานชมรมขับขี่ปลอดภัยอยู่กลางเวที จิตสกาวพยายามระวังตัวและไปแอบดูที่ด้านหลังเวที แต่จู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุ ป้ายบนเวทีล้มจะทับการรุจิที่นั่งบนรถเข็น ที่กล่าวเปิดงานอยู่กลางเวที จิตสกาวพุ่งเข้ามาช่วยการรุจิให้หลบลงไปนอนกับพื้นจนรอดมาได้อย่างหวุดหวิด การรุจิเงยหน้าขึ้นมองเพื่อจะขอบคุณแต่ก็ต้องช็อก เพราะคนที่เข้ามาช่วยเธอก็คือพลอยพิมลหรือคนที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของจิตสกาว แฟนสาวของน้องชายของตนเอง การรุจิอาละวาดขว้างปาข้าวของใส่จิตสกาว ทิศผาติเข้ามาปกป้องจิตสกาว เพราะยังไม่รู้ว่าจิตสกาวก็คือผู้หญิงที่เขาตามหามาตั้งแต่ต้น เมื่อครอบครัวของทิศผาติพร้อมใจกันยืนยัน ทิศผาติถึงกับเขาอ่อน แต่ก็พยายามตั้งสติ และลากจิตสกาวออกไปคุยกัน2ต่อ2 เมื่อความรักที่สวยงามกลับกลายเป็นความแค้นที่เจ็บปวด ตอนที่ 12 หลังจากที่นิติปลอมแปลงเอกสารหลักฐานมาให้ธเนศเพื่อจะใส่ร้ายจิตสกาวให้เป็นแพะรับบาป จิตสกาวเจรจากับทิศผาติ ขอให้เขาถอนฟ้อง เพราะไม่ว่าอย่างไร ตนก็ไม่ได้เป็นคนทำลายบริษัท และไม่มีเงินจะมาชดใช้ให้ ทิศผาติยังแค้นเลยบอกให้จิตสกาวเอาตัวเข้าแลกแทนเงิน จิตสกาวเสียใจมาก ไม่คิดว่าทิศผาติจะโกรธและเกลียดตนได้ขนาดนี้ เมื่อความรักที่สวยงามกลับกลายเป็นความแค้นที่เจ็บปวด ความดีจะเอาชนะความเกลียดชังได้อย่างไร ทิศผาติกับจิตสกาวจะยังจับมือกันไว้ได้หรือไม่ ในตอนที่ 13 หลังจากที่เรณุกาถูกให้ออกจากงาน เรณุกาก็พยายามหาว่าใครเป็นสายให้กับนิติ เรณุกาบังเอิญได้เจอกับนิติ นัดพบกับเกสรซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่เรณุกาเคยเห็นว่าอยู่กับทเรศ ทเรศจึงเป็นคนที่น่าสงสัยมากที่สุด เรณุการีบปรึกษาตินทันที ตินเองก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่ถ้าจะบอกทิศผาติก็ต้องหาหลักฐานให้แน่นกว่านี้ก่อน เพราะยากที่ทิศผาติจะเชื่อว่าคนที่เขารักเหมือนพี่ชายจะหักหลัง และขโมยข้อมูลบริษัทไปให้กับคู่แข่ง ส่วนนิติก็ปลอมแปลงหลักฐานมาให้ทเรศ เพื่อจะใส่ร้ายจิตสกาวให้เป็นแพะรับบาป ทิศผาตินำหลักฐานแจ้งความจับจิตสกาวทันที พระเพชรที่พอรู้เรื่องราวของจิตสกาวกับทิศผาติมาบ้างแล้ว ก็สงสารพี่สาวที่ต้องแบกรับอะไรไว้มากมาย พระเพชรตัดสินใจมาบอกความจริงกับทุกคน ว่าแท้จริงแล้วคนที่ขับรถชนการรุจิจนพิการนั้นก็คือพระเพชรเอง ทุกคนอึ้งกับเรื่องราวที่พระเพชรเล่า แม้กระทั่งพ่อกับแม่ที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าจิตสกาวได้ชดใช้แทนน้องชายทุกอย่าง ทิศผาติรู้สึกผิดที่ร้ายกับจิตรกาวเพราะเข้าใจผิด แต่ก็ยังโกรธที่จิตรกาวโกหกมาหลายๆอย่าง เมื่อวราลีได้รู้ความจริงเรื่องพระเพชรขับรถชนการรุจิ จึงพูดเตือนสติเพื่อนรักว่าคนที่ยอมรับผิดแทนน้องชายอย่างจิตรกาวหรือที่จะหักหลังทิศผาติได้ ต้องไปตามลุ้นกันในละครอุบัติร้ายอุบัติรักนะคะ ออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทุกเวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 นะคะ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ